เอ๊ะยังไงนะ สงสัยต้องสืบ สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ผมนาย เอ๊ะ จะพาคุณไปหาคำตอบว่า ไนโตรเจนเป็นก๊าซที่มีมากที่สุดในอากาศ จริงหรือ เมื่อพูดถึงอากาศที่เราใช้หายใจ เราหายใจเอาออกซิเจนเข้าไป และคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา จนหลายคนนี่นะครับ คิดว่าอากาศส่วนใหญ่นั้น ประกอบไปด้วยก๊าซออกซิเจน และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แต่ความจริงแล้วนี่นะครับก๊าซที่มีมากที่สุดในอากาศ กลับเป็นก๊าซไนโตรเจน เรื่องนี้ เป็นความจริงนะครับ เพราะในอากาศของเรานั้นมีปริมาณก๊าซไนโตรเจนอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ รองลงมาได้แก่ออกซิเจนมีปริมาณอยู่ที่ ยี่สิบจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ อาร์กอนมีปริมาณอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ คาร์บอนไดออกไซด์มีปริมาณ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นีออนมีปริมาณอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ครับ และมีก๊าซชนิดอื่น ซึ่งถือว่ามีสัดส่วนที่น้อยมากในอากาศนะครับ ประโยชน์ของก๊าซไนโตรเจน เราสามารถนำก๊าซไนโตรเจนมาเติมลมยางแทนอากาศปกติได้นะครับ ซึ่งประสิทธิภาพดีกว่าลมปกติด้วยนะครับ ทั้งลดโอกาสเกิดยางระเบิด และช่วยให้ยางอ่อนช้าลงด้วยนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถนำมาใช้ในอุตสาหกรรมอาหารด้วยนะครับ โดยนำก๊าซไนโตรเจนใส่ในบรรจุภัณฑ์อาหาร แทนที่ก๊าซออกซิเจนครับ กระบวนการนี้เนี่ยนะครับจะช่วยยืดอายุการจัดเก็บและลดการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันที่ทำให้อาหารเหม็นหืนได้นะครับ ก๊าซไนโตรเจนที่มีจำนวนมากในอากาศนี้ สามารถนำมาใช้ในการดำรงชีวิต หรือประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ เรียกได้ว่ามีประโยชน์หลากหลายเลยล่ะครับ ติดตาม เอ๊ะ ยังไงนะ สงสัยต้องสืบก่อนจะเงิบได้ตามช่องทางแฟนเพจ NSMThailand หรือรับฟังได้ทาง YouTube NSMThailand และ SoundCloud Podcast Station The Cube ทุกวันพุธเวลาเที่ยงตรงนะครับ เอ๊ะ ยังไงนะ สงสัยต้องสืบ